บานเย็นเฮาแพะมาเลี้ยงนี่ไทบ้านเพิ่นท่วงว่าจังไดแรกๆครับผม
โอ้ยเขาเจ้าก็ว่าเป็นโอ้ยมันงูเถอะ
เออ
บ่ งูกับงูพวดเอาเอาแพะมาเลี้ยง เลี้ยงงัวสิบ่ดีบ่สิได้หลายกว่าเลี้ยงแพะ
อืม ครับผมอืม
อ้าวก็ความหักมันคนละแบบเนาะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโพศิลาครับ ตำบลโนนโพอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่แหละพี่น้อง อ่ะบรรยากาศดีๆนำกันครับผมอยู่นี่กับ อ่ามาเยี่ยมชมแม่บานเย็นครับผมเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรหลายอย่างครับผม เฮ็ดไร่มันแหน่ปลูกหัวปลูกสวนตามฤดูแหละครับเลี้ยงงัวก็เลี้ยงครับแล้วเอาแพะเขามาเลี้ยงนำเนาะครับเนาะระยะเวลาการเลี้ยงนะครับเพิ่นว่าอยู่รวมๆสิบปีนะครับคุณ พ่อพานกับแม่บานเย็นเฮานี่แหละครับผม ก็เน้นเรียบง่ายครับหาให้อยู่ให้กินแบบ บ้านๆเฮาบ่ได้ยุ่งยากในการจัดการเรื่องอาหารนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกหยังแหน่หญ้าจากธรรมชาติแท้ว่าต้นทุนอาหารแทบจะบ่มีครับเป็นต้นแบบให้พี่น้องที่อยู่น้ำไร่น้ำนาจังสีเนาะครับสนใจอยากเลี้ยงแพะก็สิได้ อ่า รับชมเป็นแนวทางดีน้ำเพิ่นอ่ะพ่อพันธุ์สวัสดีน้ำนะครับเด้อ สวัสดีอ่าตามครับแม่บานเย็นด้านนี้ครับผม แม่บานเย็นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาเยี่ยมชมแบบวิธีการเกษตรบ้านๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาถามก่อนเลยเนาะตะกี้เฮา เอาแพะเขามาเลี้ยงเนาะครับเนาะเริ่มแรกๆนี่แม่บานเย็นเอาเขามาจักตัวครับผม
สามตัว
ครับสามตัวเนาะครับ อืม
มันต้องออกไปแพร่ลูกอ่ะ คือว่าล่ะหมามากัดเนาะตายเบิด
ครับ อืม
บ้านนี้นี่รุ่นที่สองนี่นี่
ครับอ่า
รุ่นสองนี่ไปสืบกรมปศุสัตว์มาสามตัว
ครับครับผม
เพิ่นมามาแบ่งให้
อืม อ่าย่างตามผมเลยแม่ย่างตามผมมาเลยท่าน
มาแบ่งให้
ครับ
แต่สีดำน่ะ
อืม
แต่ยังไปขออันจะมาไปไหว้ไปยกไปไหว้เพิ่นเพิ่นก็ได้มาแบ่งให้
ครับ
มาแล้วก็มาอันขายอันมาอันนี้ออกแม่แพร่ลูกมา
อืม ครับ อ่าเดี๋ยวแรกๆเอามาสามตัว
แมน
มาได้เป็นสิบ
แมน
หมากัดตายน้ำ
แมน
โอ้บ้านเขากลับไปขอมาเลี้ยงไหมแบบแม่เพิ่นมา
ซื้อมาเลี้ยงใหม่
ครับผม โอ้รอบนี้เยอะเลยครับ
บาดนี้มารอบนี่หลาย
ครับ
รอบที่หลังนั่นขายไปได้หลายเนี่ยก็แมน นี่มันเป็นเป็นว่าเป็นโควิดเนาะ
อืม ครับ
ก็คือเขาเจ้ามารับซื้อ
อืม
ค่ะเขาเจ้ารับซื้อเขาเจ้าเอาเต้าผูขึ้นรถ ก็คือเบิด
อืม ครับ
แต่ว่านี่ช่วงนี้เวียดนามเขาเจ้าบ่เปิดแม่นบ่
โอ
นี่ล่ะมันมาอังตัวนี้
้ ครับผมแม่บานเย็นเฮาแพะมาเลี้ยงนี่ไทบ้านเพิ่นท่วงว่าจังไดแรกๆครับผม
โอ้ยเขาเจ้าก็ว่าเป็น โอ้ยมันงูเถอะ
เออ
บ่ งูก็งูโพดเอาเอาแพะมาเลี้ยง เลี้ยงงัวสิบ่ดีบ่สิได้หลายกว่าเลี้ยงแพะ
อืม ครับผมอืม
อ้าวก็ความฮักมันคนละแบบเนาะ
ครับผม อืม
แม่ก็ฮักแพะไปอีกอย่างหนึ่งฮักงัวก็แม่นอยู่งัวยังงามพู้นน่ะ
เออ ครับผม
แต่แม่งามๆพร้อม
อืม ครับ
บาดนี้เขาเจ้ามาซื้อนี่เอาแต่ตัวผู้มันขึ้นรถแม่นบ่ส่งเวียดนาม
ครับ อืม
คัดผู้ขึ้นแล้วแม่พันธุ์ไว้
โอ้ ออกต่างประเทศบุญตัวนี้
แม่น
ครับ
เขาเจ้าจะมาซื้อเทื่อละเป็นสองร้อยตัวเนาะ
อื
อันนี้ว่าเราบ่ถึง
ม ครับ
มันก็ไปเอาฟาร์มใหม่ไปเรื่อยแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ได้สิบตัวยี่สิบตัวก็โอเค
อืม
นั่นแล้วเพิ่นก็เอาไปตามนั่นไปเอาฟาร์มอยู่พิมพ์ฟาร์มใหญ่เขาเจ้า
ครับ อืม
เช้าสามสิบ
ครับ
เขาเอาสองร้อยตัวคือเต็มรถส่งเวียดนามแม่นบ่
ครับ
เอาจนถึกมัน
อืม
เล็กน้อยนี่ล่ะยังดี
ครับผม เอาเนาะแม่เนาะของแม่นี่นะครับเขาได้ขายแพะนี่ ออกรอบละประมาณจักตัวแม่บานเย็น
บางเทื่อก็สิบตัว
อืม ครับ
นี่ล่ะอยู่ขั้นต่ำคือออกสิบตัวก่อน
ครับ รอบละสิบแล้วได้ไป
แม่น
อืม ปีนึงได้ขายจักรอบบาท
โว้ย
จื้อได้บ่
ก็สองรอบ
สองรอบแล้วครับเนาะ
แม่นแต่เขามาซื้อเฮา
อืม
สองรอบคือล็อตล็อตหนึ่งสองรอบ
ครับ
สิบตัวยี่สิบตัวก็ว่าไปตามนี่ละนี่
เออ ครับ
คือลูกมันมีถูกหลายนี่
อืม
ถ้ามันออกล็อตนี้ก็เป็นสิบกว่าผู้เดียวนี่
แสดงว่าคันแม่แพ้เฮาหลาย เงินเฮาก็หลายตามที่ซั่น
แม่น
โอ
หมื่นส้องหมื่นก็คือตอนนี้เอาล็อตนี้สองหมื่น
ครับ
เนาะ
อืม
ตอนหลังจังเอาใหม่ก็สองหมื่นเป็นจังซี่นะถ้ามันหลายตัว
ครับผม อืม
นี่เห็นบ่มันจะมีต้นเสือกหลาย
ครับ
เสือกบ่ลูก
อ่า น่ารักครับเด็กน้อยก็มาเบิ่งมาชมก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม เล็กน้อยก็มาก
อืม อ่ะนี่ละ
สวยงามเนาะ
ของแม่อยู่นี่ผมเห็นนี่นะครับ อาหารเฮาใส่เลี้ยงมีหยังแหน่แบบแม่บานเย็น
มีแค่กฐิน
ครับ
ใบหญ้าธรรมดานี่ล่ะ
อืม
หัวอาหารบ่ต้อง
เออ
ถ้าหาสิใส่หัวอาหารมันก็ตายแล้วบาดเงินต้นทุนบ่มี
อืม
เออเศรษฐกิจมันก็บ่พอเพียงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เออมีแต่หลุบกับหลุบแหล้วเช้านี่
ถ้าใส่หัวอาหารหลาย
เออ
ครับ
แม่นสิให้กินนี่เฮากินกฐินนี่ล่ะตามนี่ล่ะตามมีตามเกิดหญ้าแน่มันสิเฮาไถออกมาก็คือหญ้า
อืม ครับนะครับคันแม่โตแม่อุ้มอยู่เนี่ยหนักประมาณเท่าใดแม่
บุเป็นสิบโลเลยนี่
บานเย็น เท่าใดก็
หนักล่ะ
ยี่สิบ
สิบโล
สิบโล โอ้ ครับ เอาคันราคาก็ตามท้องตลาดเนาะแม่เนาะ
เอ้ยแพงนี่เพิ่น
อืมสิบกิโล
มันเป็นเลือดบ่แท้
อ่า ครับ ของเฮานี่ขายเป็นโตเพิ่นมาขายมาซื้อบ่
มา
อืม มาคือกัน ครับผม
แล้วแต่สิอ่านโตไปโลด
อื
ตัวละสองพันห้าสามพันก็แล้วแต่
ม ครับ อันขายเป็นตัวกับขายเป็นโลอันใดได้ดีกว่ากัน
กลายเป็นตัวแล้วได้ดี
บ่ <laughs> ยังไงจะวางสั่น
อ้าว
เขาเขากำหนดละ
แม่จะว่าแนวใดก็ว่าไปโลดแหล้วอยากเอาก็เอาบ่อยากเอาก็แล้ว
เขากำหนด ครับ กำหนดราคาได้
แม่น
ครับผม อืม เยี่ยมเยี่ยมครับแม่
เออ
เอาแจ๋วตัวละเลี้ยงแบบเพิ่นบ่ได้ยากได้ยุ่งให้มันของเฮาบ่ทางนั้น
แม่น
โอ้งัวก็แม่น
แม่น
งัวทางนี้ก็แม่นมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องโอ้เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะครับเนาะอืมจากเริ่มแรกๆนี่ ก็คนยังขึ้นจากหัวขวนเนาะแม่เนาะ
น้อ
อืม
บ้าไปทั่วทีปแหล้ว
ครับ
พี่บ้าเลี้ยงแพะแหล้ว
อ่ารอบนึงรอบนึงได้เงินจักบาทขายแพะนี่
ว่าแม่ได้เป็นหมื่นกว่าบาทพุ่นเดะแต่ละรอบ
โอ้ หักค่าอาหารมันก็บ่มีค่าอาหาร
แพะสิบห้าตัวนี่ก็ได้หมื่นกว่าบาท
อืม ค่าอาหารก็แทบว่าจะบ่มีเนาะแม่เนาะ
บ่มี
อืม ครับผมแจ๋วแจ๋วครับผม
เพื่อต้องอันนี้ล่ะใบไม้นี่ล่ะให้มันกิน
อืม ครับ นั่นโรงเรือนก็ธรรมดา ครับ เพิ่นอยู่อาศัยหลบแดดหลบฝนได้เนาะแม่เนาะ
นมนี่คือแม่นบ่เลี้ยงจั่งเอานมให้มันกินเสริมนมอย่างเดียว
ม่วนน้อยนะ
บ่น้อย
ครับ
ถ้าแม่นบ่เลี้ยงนี่ก็คือมันนมบ่พอเนาะ
อืม
เราก็ต้องเสริม
ครับ อืม
เออนมแพะก็ถุงละร้อยหนึ่ง
ครับ
เราก็ซื้อมาเสริม ชงนมตีนมให้มันกินนั่นมีสองโตแค่นั้นล่ะมันบ่เลี้ยงเอาลูกมันน่ะ
ครับ อืม เอาถาม
นอกนั้นมันเลี้ยงเอง
ครับ เอาบาดนี้เฮาเลี้ยงมานี่เลี้ยงแพะมันยากมันง่ายปานใดมันพบการป่วยการเจ็บมันมีหยังในเฮาเห็นแม่มันเย็น
ปีนี้เด้อบ่โรคระบาดปีกายนี่ระบาดหลายตายเป็นสิบ
ตายเป็นสิบก็มีคือกัน
แม่น
อืม ครับผม เกิดจากสาเหตุใด
มันแบบว่ามันมีไอ้พื้นที่มันคือสกปรกแหน่มันก็จะมีโรคพยาธิอิหยังนี่
ครับ
จั่งซี้ล่ะแม่บ่ทันได้มาทำความสะอาดจั่งซี้มันก็เกิดได้
อืม
เราต้องทำความสะอาดตลอดเดะนี่
ครับ อืม
เผาคือฆ่าพยาธิมันบ่ในตัวมันมันจั่ง
ครับครับ นี่แหละครับ
โรคภัยมันจั่งบ่ผ่าน
อืม ครับ
แต่ว่าใช้ควันหลายก็บ่ดีมันจะเข้าจมูกมันจั่งซี้นะแพะมันเป็นจมูกเหี้ยน
ดังไฟนี่นะ
แม่นควันไฟจะเข้าจมูกนี่ก็เติบหนึ่ง
ครับผมอืม
คือบ่ดี
อืม
เราต้องระวัง
ครับ
เห็นว่าเลี้ยงแพะนี่บ่แม่นว่าเลี้ยงได้ง่ายเดะ
อืม
ต้องวิถีพิถันของมันเดะ
อืม ครับ อืม
ต้องใช้แบบว่าถ้าโรคภัยมามันมันมันกินของจั่งซั้นแม่นบ่ของแสลงบางตัวตัวน้อยมันก็ขี้แม่นบ่
อืม
ถ้าท้องเสียแล้ว
ครับ
ไปหาหมอหมอก็ยังรับบ่ทันอยู่บางเทื่อมาฉีดยาให้ก็ตายคือเก่า
อืม ครับผมอืม
แม่ปีปีกายหรือปีหยังตายเป็นสิบ
อืม
ทั้งน้อยทั้งใหญ่
ครับ
บาดนี้ปีนี้โอเคบ่เป็นหยังเดะ
โอ้ครับ
บ่เป็นหยังเดะนั่นน่ะจั่งสิมาตกหน้าฝนมานี่ก็
อืม ครับ
บ่บ่ถ่ายบ่หยังเดะ
อืม
ถ้ามันเป็นขาหอกขาหักเราก็เฮ็ดได้
อืม ครับ
คือเราต้องเอาใบต้นสะเดาเราเนาะ
ครับ
ผ่าเป็นเผือกเข้าเผือกให้มัน
อืม โอ้
เคี่ยนขาให้มันก็ต่อกันได้
โอ้ เซียนเติบแล้วตัวนี้ เลี้ยงมาจนว่าหูจัก
แม่น
การรักษาหอดว่าขาหักขาหยัง
อ้าวกรมปศุสัตว์เพิ่นจะบอกไว้ว่าถ้าแพะขาหัก
ครับ อืม
เพิ่นว่าบ่ต้องอันนี้ก็ต้องผ่าสะเดา
ครับ
ให้พอดีขามัน
อืม
เอามาสูบเข้าเผือกแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนจนว่าขามันดีจังถอดออกเผือก
ครับ อืม โอ้ ครับ
มันก็ดีของมัน
อ่า
บาดนี้ต้นยูคาแม่นบ่ค่าที่ตัดเฮานี่
ครับ
เอามาแค่พั่วสองพั่วมาห้อยไว้
อืม
แห้งกะยามันมันจะค่อยแห้งมาแห้งกินก็คือแก้โรคไข้หวัด
ต้นยุใบ
เป็นหวัด
ใบมันบ่
แม่น
อืม
ใบแห้งใบสดกะยาตัวใดมันกินนั่นคือมันต้านโรคได้
ครับ อืม
แก้ไข้หวัดของมัน
อืม ห้อยไว้เลย
แม่น
ของแม่ก็เฮ็ดประจำเพื่อนแม่นบ่
แม่นเฮาก็มาห้อยที่ต้นไม้ถิ่มไว้มันก็แห้งกินเบิดละกะเฮาจังอันนี้
โอ้ เออพะ ครับ พยาธิเฮาป้องกันแนวใดเฮ็ดแนวใด
พยาธินี่บ่
ครับ
ถ้าบ่อีหลีก็ต้องฉีดพื้นที่พู้นแหล้ว
ครับ เอาหยังล่ะฉีด
เอ้ามันมียาฆ่าพยาธิอยู่เด้
ฉีดฉีดน้ำพื้นเฮานี่
เออนี่มันเกิดได้มันสิล่ะนี่
อืม
ฉี่แล้วมันก็จังซี่
ครับ
บางตัวบ่มีเห็นบ่
อืม
บางตัวมีมันก็เกิดอยู่มันติด
เออ
ติดตัวอื่นจังซี่
ครับ
มันต้องฉีดพื้นที่
โอ
อันนี้แม่เผารอบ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 
้ ครับ
มันก็ฆ่าได้แค่นี้นอกนั้นเราก็ฉีดยาเอาสินะ
อืม ครับผม
เพราะว่ากรมปศุสัตว์เพิ่นจะมียามาให้
เออ
นอกจากนั้นยาฆ่าพยาธิเราก็ลงในถังน้ำเรา
อืม
หยอดลงไป
ครับ
นั่นมันก็จะกินอยู่ในหั่น
อื
ในถังน้ำเฮานั่น
ม อา
แต่ว่าน้ำเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆเราก็หยอดยาลงไว้
ครับผม
แม่นนั่นล่ะมันจังบ่เกิดแม่นอีหลีความเพิ่นแม่มาหยอดนี่แม่นอีหลี
ครับ อืม อืม
เห็นบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายธรรมดานี่มานี่นี่แพะตัวนี้เห็นบ่มันตก
ครับ
สงสัยไปขัดหยังจักอย่างนี่มันเจ็บ
เพิ่นอยากดื้อเนาะแพะเนาะแม่เนาะ
แม่นมื้อมันหลายตัวแม่ก็เบิ่งบ่ทั่วเบิด
ครับ มีแม่แพะจักตัวเดียวทั้งหมด
โอ้ยมันเป็นซาวเตินพู้นแหล้ว
โอ้ ครับ ปีหนึ่งได้ลูกจักตัวกะว่าจำได้บ่
สิบกว่าเก้ากว่า
สิบ ครับ
แม่ละสองแม่ละหนึ่งแม่ละสองจังซี้
อืม แม่เนาะยังขี้ร้าย
เออก็เศร้าพู้นแหล้ว
เศร้าเนาะครับเนาะ
ก็ได้เป็นอันสอง
ครับ
ส่วนมากจะออกสองหลายๆ
อืม ครับ มันออกสองสองรอบเนาะครับเนาะ
แม่นมันออกสองเทื่อ
ครับ
คือจั่งพันธุ์นี้มันจะออกหกเดือนหรือเจ็ดเดือนมันจะออกคลอด
ครับ
พันธุ์บ่นี่
อืม
มันมีหลายสายพันธุ์เด้นี่
ครับ
พันธุ์พันธุ์น้ำดำนี่สี่เดือนเท่านั้นเด้มันออก
อืม
พันธุ์ดำนี่สี่เดือนนี่แหละออกจากกรมปศุสัตว์ไปซื้อน้ำเพิ่นมา
อืม โสมดำแบ็กเนาะครับเนาะแบ็กดำเนาะ
แม่น
ออกสี่เดือน
สี่เดือนมันออกลูก
มันแม่นบ่ล่ะเดี๋ยว
แม่น
โอ้ ครับ
เชื่องไว้พร้อม
<laughs> ก็ถามผู้มาเลี้ยงครับประสบการณ์ตรงนี้เนาะผู้มาเลี้ยงนี่แหละครับ
เออ อันนี้ก็ห้าหกเดือนนี่ตัวนี้นี่พันธุ์ซอกนี่
ครับ อืม โอ้
มันเบิ่งแต่ละสายพันธุ์นี่เด้
อืม
พันธุ์นี้เลี้ยงลูกดีพันธุ์นี้เลี้ยงลูกดีจังซี่
ครับ
นี่ซุ่มเป็นเป็นเนื้อแข็งๆนี่เลี้ยงลูกดี
เออ
คันพันธุ์ที่อันนี้เนี่ยมัน เรียกบ่เอาลูก
อืม หน้าก็เฮ็ดอยู่แม่นบ่นี่
อะ
หน้าก็เฮ็ดแม่นบ่ครับ
นี่ตัวแม่น่าจิบกว่าไร
อืมเทิงได้ขายข้าวเทิงได้ขายแพะ
อืม
ครับมันก็ดีซะก็เยี่ยมซะตัว
มาใจก็เป็นบ้าละเช้านี่
<laughs> โอ้ย
มันหลายหลายแม่จนจ่อยละเว้ยเมื่อย
เอ่อเอาเงินมาไว้ไสเนาะแม่มันเย็นพ่อเลี้ยงบ่แพะเอาเว้าอีหลีแต่เลี้ยงมาคันผู้อื่นอยากเลี้ยงนำนี่พ่อเลี้ยงบ่
อีหลี กับพ่อเลี้ยงแต่ผู้เอาใจใส่แต่ผู้มาเลี้ยงซุ่มสี่ซุ่มหาปล่อยธรรมชาติไปนี่ก็ดีตูนมัน
อ่า เออ
ห้องหลายเฮาก็ดีตูนเฮาก็ต้องไปหาไม้มันกิน
ครับ คันมันหิวเนี่ยมันสิฮ้องบ่
แม่มันจะเอิ้นอีแม่อีแม่อยู่นี่
โอ
มัน้บ่เอิ้นดอกพ่อนั่น
ครับ
เพราะว่าพ่อบ่เอาใจใส่โทแม่เด้
เออ
อยู่ในนี่พ่อยังบ่ฮู้จักว่าแพะเจ้าของมีจักโตเท่านั้นเท่านี้
เออ ครับ
มีแต่แม่เด้นี่
อืม
แต่เพิ่นสิเอิ้นแม่มาเฮ็ดหยัง
<laughs> อันนี้ตามตัวทั้งงานบุญเบิดนะครับมื้อนี้อัน
เออ เออ
สำหรับอ่า อยู่นี่นะครับ กับดังแม่เพิ่นบอกสำหรับอยู่นี่ดังแม่เพิ่นบอกเด้อคือเลี้ยงไปเรื่อยๆแบบบ้านไทบ้านเฮาล่ะครับก็เฮ็ดอย่างอื่นไปนำนะครับ
แม่นเอาได้เฮ็ดแต่อย่างเดียว
อ่าแพะก็ ครับราคาก็จับต้องได้นะแม่เนาะอาหารการกินก็บ่ได้ถือว่าสิ้นเปลืองนะครับ
เออ แม่น
แบบพอเพียงเฮาก็จังสิอ่าสามารถอยู่รอดได้เนาะในการทำเกษตร
เออ คือจังปลูกบักถั่วจังซี่เห็นบ่
ครับ
ปลูกถั่วดินจังซี่เฮาก็บ่ได้ทิ่มต้นมันแม่นบ่
อืม
เฮาก็มาทิ่มให้แพะกินมันก็แฮ่งดี้เครือบักถั่วเฮาปลูกเครือฝักยาวนั่น
โอ ครับ ครับ
เฮายังก็เอามาให้มันกิน
อืม
บ้านนี้ลำข้าวโพดเฮาปลูกหลายๆเฮาก็บ่ได้ทิ่มเฮาก็ไม่มัน้กินเทิงงัวเทิงเฮาเลี้ยงสัตว์นี่โอเค
โอ ครับ เพราะเกษตรของแม่มันเชื่อมโยงกัน
แม่น
เฮาปลูกถั่วก็เอาถั่วไปเพิ่นกินได้
เออ
ปลูกข้าวโพดก็เอาใบเอา
เฮาก็ได้กินลำมัน
คันปลูกข้าวโพดก็เอาต้นข้าวโพดไม่แพะกินได้
แม่นเฮาฟักให้มันกินได้
โอ้ ครับ เยี่ยมเยี่ยมเอาขยันซะอย่างเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาเอาความขยันเข้าสู่
ขอให้ว่าเฮาขยัน
ครับผม
แต่ว่าแพะมันก็จะบ่ได้จ่อย
ครับก็ รบกวนคุณแม่บานเย็นมานานพอสมควรเนาะแม่เนาะอ่าหวังว่าสิเป็น ประโยชน์กับผู้สนใจในการเลี้ยงแพะบ่มากก็น้อยเนาะแม่เนาะสิ่งใดดีในคลิปพี่น้องเอาไปปรับใช้ได้เนาะครับเนาะ
อืม แม่
หรืออยากมาเยี่ยมชมก็มาตามพิกัดที่ผมบอก
เอออยากได้ก็มาเอามาเลือกเอานี่พ่อพันธุ์ก็มีแม่พันธุ์ก็มีอยู่นี่
ครับ อืม อ่า แบบเพิ่นนี่ก็เน้นแบบวิธีไทบ้านนะครับ เชื่อมโยงกันเกษตรหลายอย่างนะแม่เนาะ ครับผมนี่ครับเพิ่นก็ว่าเอาใจใส่ดูแลมันแน่คันจะเลี้ยงก็ได้นะแม่เนาะ
แม่
ได้ได้นี่มีคำว่าจริงแม่นบ่การเลี้ยงแพะ
แม่น
อืม การขายก็ถือว่าบ่บ่ยากเกินไป
บ่ได้ยาก
โอ
ขอ้ให้แต่ว่าเจ้าของมีบ่
ครับ
เดี๋ยวมันก็มีผู้เอ่อมายม ซื้ออยู่ดี
โอ้ครับ
ฟาร์มอยู่พิมพ์เนี่ยฟาร์มใหญ่บ่
อ่าครับ
ปทุมราชเนี่ย
ครับ
แล้วก็แล่นมาพี่
อ่า
มาหาลูกน้องแล้วก็มาเอาที่แจ็คโตแล้วโทรมา
ครับผม อืม
คลิปโตก็จงมาให้ในเด้อแล้วสิไปคัดเอา
ครับ
ตามนี่ล่ะ
อ่า
น่ะ
มื้อนี้ก็ให้คุณแม่บรรเย็นติดเบอร์โทรศัพท์เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพื่อพี่น้องสนใจสอบถามหาอยากซื้อแพะม่วนละหาอยากมาเบิ่งม่วนเนาะครับ ติดเบอร์โทรเลยครับแม่ครับ
เอาเบอร์โทรบ่
เอาเบอร์โทรแล้วครับบัตร
ศูนย์หกสอง
ครับ
ศูนย์หกสาม
ครับ
สี่เก้าเจ็ด เก้าห้าศูนย์หก
อ่า
โอ้ยบ่แม่นเก้าห้าสองหก
เออเอาผมสิแปะไว้ในชีตมันอยู่ดอกตามนั้นเนาะแม่เนาะใครอยากมาเยี่ยมก็มาโทรมาก่อนเป็นกันเองครับคุณพ่อครับขอบคุณพ่อพันธุ์นำถือบ่ละเบอร์โทรศัพท์
เก้าเจ็ดเก้าห้า ถูก
เออบ่ถือผมสิแปะไว้อยู่ดอกเอาอย่าเพิ่งไป <laughs> เออ
ศูนย์หกสาม
ครับ
สี่เก้าเจ็ด
เออ
เก้าห้าสองหก
เอามื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
อ่า
ก็สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ มาเอาเด้อมึงแนมจะแมงงามๆก่อน
เออ